นโยบายการแจกแท็บเล็ตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษานั้น เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากว่านโยบายนี้จะสามารถทำได้จริงหรือไม่ และเมื่อทำแล้วจะเกิดประโยชน์ขึ้นมากน้อยแค่ไหนกับการเรียนการสอน จะคุ้มค่ากับเงินที่ต้องสูญเสียไปหรือไม่ และเมื่อนักเรียนนำไปใช้แล้ว จะไม่เป็นการทำให้เด็กติดเกม และไม่สนใจในการเรียนมากขึ้นหรือไม่ แต่ในส่วนของอาจารย์เองก็มีความคิดเห็นว่าเหมาะสมเหมือนกัน เพราะจะช่วยในการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้น ระหว่างอาจารย์ผู้สอนกับนักเรียน แต่อาจารย์ก็เห็นว่าผลที่ได้คงไม่ประสบความสำเร็จ 100% เช่นเดียวกับผู้ปกครองของนักเรียนเอง ก็คิดเห็นว่าถ้านโยบายนี้สามารถทำได้จริง ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะบุตรหลานเองก็จะได้ตามทันเทคโนโลยีที่ทันสมัย และช่วยในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น